ดูดวงของชาวราศีมีน ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ดวงชะตาไม่ใช่เพื่อนเล่น ดุจริง ดุแรงจริง อำนาจบารมีวาสนา ด้วยบุญกุศลวาสนาของชาวราศีมีนนั้นยิ่งใหญ่นะ เป็นผู้มีบุญมาเกิด มีอำนาจบารมีวาสนา เป็นเทวดามาจุติ มีอำนาจเงิน แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นขึ้นอยู่กับโชคชะตาของแต่ละบุคคล ดึงพลังพิเศษออกมา ชาวราศีมีนไม่ใช่เพื่อนเล่นนะครับ การที่ท่านจะกลั่นแกล้งทางด้านเรื่อง ต่างๆกับสาย ดวงชะตาของราศีมีน เป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะชาวราศีมีนเป็นเทพลงมาจุติ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา และสิ่งเหล่านั้นมันจะย้อนกลับมา ดวงชะตาของเขาดุแรงเอาจริง ด้วยดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นคนที่เอาจริงเอาจัง ดุแรงปัง เอาจริงเอาจัง จะทำอะไรจะประสบความสำเร็จราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี โดดเด่นกว่าคนอื่นเขา จะรวย จะรวยเป็นที่สุด จะรวยเหนือคนเหนือกว่าคนอื่นเขา จะโดดเด่นเป็นอย่างมาก นะครับ ในโชคชะตาถ้าศัตรูจะแพ้พ่าย พังพินาศกับชาวราศีมีน ชาวราศีมีนไม่ใช่เพื่อนเล่น แต่ว่าก็ต้องดูศัตรูของท่าน ว่าศัตรูของท่านทำธรรมดาหรือเปล่า นะครับ ใหญ่กับใหญ่ฟัดกันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ จะต้องมีแรงปะทะแรงสนับสนุน เพราะฉะนั้นอย่ามีศัตรูซะดีกว่า สู้เอาเวลานำเงินทองบารมีวาสนาของท่านไปใช้ไปช่วยเหลือคนอื่น ไปให้ทาน จะนำพาโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ตัวท่าน โชคชะตาของท่านเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง ปราบศัตรูหมู่มารให้พังพินาศ พังราบเป็นหน้ากอง ท่านจะประสบความสำเร็จการมองการไกลถึงอนาคตจะได้ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา โชคชะตาของท่าน จะได้ค้นพบ ค้นเจออะไรบางอย่าง จะเข้ามาสนับสนุนทำให้ท่านรู้สึกว่ารู้สึกถึงเวลาแล้ว บุญกุศลวาสนาที่เข้ามาจะเต็ม จะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาทำให้พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานเทวดาจะนำพาโชคลาภมาให้ เทพเทวดาฟ้าดินนำพาโชคลาภอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง ทุ่งข้าวเหลืองอลามหัวใจพองโตนะครับ ด้านหลังเป็นต้นไม้ที่เกิดความมั่นคง ดวงชะตาของท่านเมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาท่านจะรวยเป็นพิเศษ จะรวยที่สุด รวยสุดๆ รวยที่สุดในโลกนะครับ จะฟังดูแล้วอาจจะที่สุดในโลกเดียว เราเปรียบให้ฟังเฉยๆ ว่าโชคชะตาของท่านแรงถึงขั้นนั้น บทจะรวยไขก็ฉุดไม่อยู่จริงๆนะท่านจะรวยไปเรื่อยๆ แต่ท่านอย่าผิดเด็ดขาด หรือโดนกลั่นแกล้งทางด้านเรื่องไสยศาสตร์เด็ดขาด โชคชะตาตกตำแหน่งความรักปีนี้ดุ นะครับผมดุ ความรักของท่านรักใครรักจริง หึงหวงเป็นพิเศษ กลัวเขา จะโดนแตะต้อง เนื้อตัวต่างๆหญิงสาวผู้นั้นจะต้องเป็นของท่านแต่เพียงผู้เดียว ใครอย่ามายุ่งเกี่ยว นะครับไม่ฉะนั้นเราไม่ต้องการหญิงในลักษณะนี้ ใจเย็นๆครับชาวราศีมีนอย่ายึดติดกับปัญหาต่างๆเพราะว่าความรักที่เกิดขึ้นกับชาวราศีมีนแน่นอนครับมันมีเรื่องราวต่างๆเกี่ยวพันกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับอดีตชาติ มาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ทำให้ดวงชะตาของท่านได้รับเงินทองเกี่ยวกับการงานการเงิน เข้ามาสนับสนุนและก็ต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินและจะได้รับข่าวดีจากแดนไกล ใครบางคนจะเข้ามาบอกว่าท่านกำลังจะได้เงินล้านเงินก้อนใหญ่เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน แล้วท่านจะเจริญรุ่งเรืองเข้ามาทันทีทันใดข่าวดีกำลังจะเข้ามาแต่แน่นอนครับดวงชะตาก็ตกตำแหน่งทุกขลาภ จะทำอะไรก็อึดอัดกับปัญหาต่างๆจะทำอะไรต้องเพ้อเจ้อเพ้อฝันนะครับการที่ท่านเพ้อเจ้อเพ้อฝันใครบางคนอาจจะว่า นะครับว่าธุรกิจการงานแบบนี้นี่นะจะประสบความสำเร็จแต่มันคือธุรกิจของคนรุ่นใหม่ที่ท่านจะเจริญรุ่งเรืองการงานด้วยความเพ้อฝัน นะครับใครบางคนอาจจะบอกเพ้อเจ้อแต่จริงๆแล้วมันคือการแนวคิดแบบใหม่ นะครับแนวคิดแบบใหม่ปรับแนวคิดแบบเก่ามาเยอะแยะแล้วมากมายเพราะว่าการพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญของชาวราศีมีน ชาวราศีมีนปราบศัตรูหมู่มารให้พังพินาศเพราะฉะนั้นใครอย่ามีเรื่องกับชาวราศีมีนชาวราศีมีนดุจริง นะครับด้วยบุญกุศลวาสนาเป็นคนที่มีบุญมากนะครับจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีจะมีใครบางคน นำพาโชคลาภมาสู่ครอบครัวของท่านลูกหลานพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาแต่ตัวท่านยังไม่ได้นะต้องทำด้วยตัวท่านเอง การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านการจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างการรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเป็นเป็นทุนที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้น การที่ท่านได้เจออะไรบางอย่างรู้สึกอึดอัดกับปัญหาต่างๆท่านจะได้มีคนมาสนับสนุนเร็วๆนี้ นะครับโชคชะตาตกตำแหน่ง ดวงชะตาตกตำแหน่งรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายดวงดุแรงปังเฮงประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองจะทำอะไรก็รู้สึกราบรื่นเรียบง่ายประสบความสำเร็จ มีแต่สิ่งดีๆหนุนนำดวงชะตามีแต่พุทธานุสติมีแต่คำว่าอวยพรเข้ามาแก่โชคชะตาของท่านท่านจะทำอะไรก็มีแต่ข่าวดีข่าวร้ายไม่มีนะครับเรื่องราวต่างๆจะมลายหายไปสิ้นที่ทำให้ท่านตกทุกข์ได้ยากความสุขความเจริญเหลือกินเหลือใช้มีข้าวกินนะครับทำอะไรก็จะราบรื่นเงินมันหล่นลงมาจากฟ้า นะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ต้องต่อสู้มัธยัสถ์อดทนนะครับเดินจะข้ามภูเขามันข้ามไม่ได้ก็เดินอ้อมแล้วกันนะครับเพราะว่าดวงชะตาจะต้องอ้อมอ้อมพลิกแพลงเปลี่ยนแปลง อย่างก้าวกระโดดอย่าทำอะไรตรงไปตรงมานะครับอย่าเกิดความเครียดทำอะไรให้มันราบรื่นนะครับแบบไหนไม่ได้เราก็อ้อมซะสินะครับการต่อสู้การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดบอกได้เลยว่าจะเข้ามาในโชคชะตาของท่านการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดนะครับเปลี่ยนแปลงอย่างพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลนะครับเดินทางเข้าไปเจรจาต่อรองพูดคุยนะครับผมจะเข้าไปแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างครั้งหนึ่ง นะครับผมเขาจะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาให้แก่ครอบครัวของท่าน นะครับคนนั้นคนนั้นของท่านนะครับหรือว่าคนที่ท่านรักมากที่สุด นะครับจะมาหนุนนำดวงชะตา นะครับดวงชะตาจะมีใครบางคนเข้ามาเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด นะครับพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางให้ดีข่าววิวาข่าวมงคลท่านยังโสดจะได้มีแฟน นะครับผมโชคชะตาในช่วงนี้อาจจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด นะครับ ด้วยดวงชะตานะครับฟ้าผ่าตรงกลาง The Tower นะครับฟ้าผ่าตรงกลางใจจะมีการเปลี่ยนแปลงทันทีทันใด นะครับทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานในบางครั้งบางคราวแต่ยังไงก็แล้วแต่มันเกิดความดุดันแรงปังผสมเร็จเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับการจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหัวใจมันเจ็บปวดรวดร้าวนะครับผมแต่ดวงมาแน่ความร่ำรวยนะครับดุแต่ต้องอดทน บุญกุศลวาสนาอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาโชคชะตาของท่านอยู่ในตำแหน่งชะตาชีวิตที่ดี อำนาจบารมีวาสนาอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีแต่ว่ามีเรื่องที่จะต้องประหัตประหารต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เรื่องบางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่ควรจะยุ่ง ในโชคชะตาบางครั้งท่านควรที่จะต้องระแวดระวังมันไม่ใช่เรื่องของท่านท่านก็อย่าไปยุ่ง นะครับผมปัญหาต่างๆนะครับเกิดขึ้นในโชคชะตาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาใครบางคนจะพาเข้ามานะครับผมจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับผมท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆมีใครมามอบเงินให้มีใครจะมาเข้ามาเจรจาต่อรองเกิดความมั่นคงมันไม่มั่นคงสักทีหรือว่าอะไรสักทีสักอย่างทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ รู้สึกแห้งเหี่ยวแต่ว่าในโชคชะตาจะรวยขึ้นมาแบบไม่รู้ตัว รวยท่าทีกระดานหันเปลี่ยนแปลงอย่างพัฒนาอย่างก้าวกระโดดและจริงจังรวยจริงรวยจังเกิดขึ้นในโชคชะตาการประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินของท่านจะเกิดขึ้น ดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนแปรผันไปรับทรัพย์โชคลาภเงินทองเข้ามาไม่ขาดนะครับเก้างวดติดก็ได้ เฮงๆรวยๆเกิดขึ้นในโชคชะตาใครบางคนจะเข้ามาในชะตาชีวิตในช่วงชะตานี้นะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างท่านควรที่จะต้อง ดูแลหัวใจของคนคนนั้นให้ดีนะครับในชะตารวยไม่รู้ตัวก็ต้องระแวดระวังนะครับมันมีข่าวดีและข่าวร้ายปะสมปะปนกันไปนะครับด้านบวกให้สังเกตทางพลังทางด้านบวกให้ดีนะครับด้านลบให้สังเกตพลังทางด้านลบให้ดีเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นอาจจะทำให้ท่านรู้สึกติดติดขัดขัดถ้าท่านรู้ว่ามันเป็นพลังด้านลบยังไปรับเข้าไปอีกนะผมอาจจะทำให้ชีวิตของท่านย่ำแย่ ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้านะครับหนุ่มสาวต่างๆเข้ามารุมเร้าอาจจะได้ขอเบอร์กันช่วงชะตาช่วงนี้จะมีการแลกเปลี่ยนชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีทางด้านเรื่องความรัก จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างจะสมหวังดังใจหมาย บุญกุศลเข้ามาจัดเต็มทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โรยโชคพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีเพราะฉะนั้นปีนี้จะทำอะไรให้รอบคอบ ให้ระแวดระวังกับปัญหาต่างๆ และดวงชะตาของท่านจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมาย ชะตาชีวิตดุแรงจริงปีนี้ นะครับดุมากไปก็ไม่ดีนะครับต้องใช้นะครับ ความเมตตาจะช่วยเหลือทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างจะหนุนนำดวงชะตาด้วยความเมตตาเพราะฉะนั้นท่านอย่าดุเกินไปนะครับ นะครับแต่การดุไม่ใช่เรื่องไม่ดีครับ ตรงไปตรงมาชัดเจนเป็นคนตรง สวัสดีครับแชมป์ชื่นทุกคนครับ